อันนี้คือหมดแล้วนะ อันนี้คือหมดแล้ว โซเอาแล้ว ก็คืออันนี้หมดสิทธิ์ละ
ขนาดว่ามาเร็วแล้วก็ยัง ก็ยังไม่ได้
ก็คือหมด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  คือบรรยากาศที่เราฝากพี่เขา
คือพรุ่งนี้ไม่ต้องมาละ เพราะนั่งบอกเหลือตัวเดียวแล้วอะ
หิ้วนะคะ ความหวังอยู่ที่พี่แล้วนะคะ Welcome to my channel แก้มแก้มปนัดดานะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง เมษายนซึ่งจริงๆบางคนอาจจะไปเล่นสงกรานต์แล้ว แต่ทำไมคะ เรากำลังจะไป Pop Mart ที่เปิดใหม่สาขาใหม่นะคะ อยู่ที่ Fashion Island นั่นเองค่ะ ก็สิ่งที่แก้มจะไปเอานะคะ บอกไปเลยละกันเนาะ เป็น Molly เป็น Molly X Van Gogh นั่นเองทุกคน ซึ่งเป็นของที่ทุกคนเนี่ยตามหากันแบบให้ควักเลยนะคะ แล้วก็แก้มเนี่ยได้ทำการจองไปกับพี่ที่เขารับหิ้วนะคะ ก็คือเป็น Molly Van Gogh ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีเนี้ยจะได้ของหรือเปล่า คือเสียตังค์ไม่พอนะคะ ยังต้องมารอดูอีกนะคะว่าจะมีของให้เราไหมถึงมือเราไหม ก็คือเมื่อเช้าแก้มอาจจะซื้อใน Lazada นะคะ ก็คือจริงๆอะตัวแก้มเองอยากได้ Labubu นะคะ ที่เป็นแบบ farmer แต่งตัวแบบน่ารักน่ารัก ซึ่งใน Lazada เนี่ยเขารอให้กดประมาณ เก้าโมง แก้มก็ตื่นมารอเลย แปดโมงกว่าค่ะ ปรากฏว่าพอ เก้าโมงนาฬิกาตีปุ๊บ ทำไงคะ ไม่มีขึ้นแม้แต่ตะกร้าเดียวเลยค่ะ คือเศร้าใจมาก คือเกียมกดโอนเงินแล้วแต่ว่ายังไงคะ ไม่ได้ค่ะ มีเงินแต่ไม่มีบุญนะคะ วันนี้แต่งตัวแบบสายฝอมากทุกคน ฝอฝา คือแบบผมฝอยืด นี่ นี่คาดผมพี่ว่าเหมือนเหมือนอะไรปะ
เหมือนอะไร
ไม่อยากพูด เดี๋ยวใส่เพลงเอา
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กัน
อ่า อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปรับที่ Fashion Island นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้ถึงมือเราไหม ถึงแล้วจ้า Fashion Island อันนี้คือมา Pop Mart กันหรือเปล่า อาจจะใช่ หนาแน่นหนาแน่นหนาแน่นรถติดหนักมาก ในใน ที่จอดรถอะทุกคน เราต้องท่อง เราต้องมีทฤษฎีที่จะ หาที่จอดรถอะพี่พูดสิ จักกริดจักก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 ิดติดขัดเวอร์ ไม่มีแม้แต่ที่เดียว ตอนนี้นะคะเรามาถึงก่อนเวลาประมาณเยอะอยู่ เพราะว่าเรานัดคุณพี่เขาไว้ประมาณบ่ายสองนะคะ คิวของคิวของพี่ที่แก้มรับหิ้วนะคะ แต่ว่าแก้มมาถึงนี่ประมาณเที่ยงสิบหก ก็คือแต่ว่าเดี๋ยวไปเจอพี่ เพราะว่าพี่สาวแก้มก็คือฝากพี่ฝากคนหิ้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่สาวแก้มมาก่อนเนาะ อุ๊ยอยากเล่นมาก นี่หนูอยากเล่นมาก สานฝันวัยเด็ก โอ้ my god ทุกคนคนเยอะมาก อันนี้ของพี่แก้มได้ได้คิวแล้วนะ ของเราคือยังไม่ได้เลยอ่ะ
แบบโทรหาลูกค้า ผมรับซิลมอลลี่
ได้คิวแล้วไง ได้คิวแล้วเหรอ
ได้แล้วจ้า
อุ้ยน่าอิจฉาอ่ะ กดอะไรไป
มอลลี่แวนโกสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าวเหมือนกัน แต่ว่าได้คิวก่อน แล้วก็อะไรอีก มีอีกไหม
พันเปอร์เซ็นต์
อุ้ยมุกมิบเวอร์แกรวยอ่ะ
เป็นผี
ตอนนี้นะคะ เราก็มาทานข้าวกันก่อนเนาะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้า
แต่วันนี้คนเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็ต้องแบบไปแย่งๆกันเนาะ อาจจะไม่ได้ถ่ายแบบพวกบรรยากาศอะไรมากนะทุกคน เพราะว่าติดคนค่อนข้างเยอะนะคะ
อันนี้คือหมดแล้วนะ อันนี้คือหมดแล้ว โซเอาแล้ว ก็คืออันนี้หมดสิทธิ์ละ ถ้าจะซื้อคือต้อง resale เท่านั้น แต่อันนี้ที่เราจะเอานะคะ นี่ นี่ทุกคนของแก้มนะคะ เป็นเย็นตาโฟ เย็นตาโฟลูกชิ้นปลาของพี่เป็นละ
เย็นตาโฟลูกชิ้นปลาเหมือนกัน แต่ว่า
กินเหมือนกันเลยดิ
เธอเส้นอะไร
ของฉันเส้นหมี่
นี่
อ้าว อันนี้ของฉัน น่ากินมาก อันนี้เจียงลูกชิ้นปลานะคะ น่าอีสุด
A few moments later.
ขนาดว่ามาเร็วแล้วก็ยัง ก็ยังไม่ได้
ก็คือหมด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  Oh my god
เป็นเศร้าเป็นซึม
ก็คือหมดหรือเปล่า สรุปก็คือ น้องแก้มยังไม่ได้อะไรเลย เพราะว่า
ได้ไปแล้วไง
ได้ได้บล็อกที่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายไง <laughs> ใช่ไหม แต่ว่าที่เป็นมอลลี่ที่จะเอาจริงๆเนี่ย คือมันหมดไปแล้ว แต่ทีเนี้ยรอดูตอนทีเนี้ยแก้มฝากเขาหิ้วตอนประมาณกี่โมงนะพี่นุ้ย
ทุ่ม
ทุ่มหนึ่ง
ตัวสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นมอลเป็นมอลลี่สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเนี้ยตัวพันนะหมดไปแล้วทุกคนทีเนี้ยเราจะมาดูกันว่ามันจะมีไหม
ใช่
ก็อยู่
นี่แบบหน้างานเลย
หน้างานจริงเราก็แบบอยู่กันยาวๆยันทุ่มหนึ่งอะอะขอแค่มี
ขอแค่มีพร้อมจ่ายจ้า
จริงอุ้ยน่ากินอ่ะสรุปก็คือได้อันนี้ก่อน
ไม่เป็นไร
แล้วสรุปตัวมอลลี่สี่ร้อยยังไง เหมือนจะ
ได้แล้ว
เหมือนจะได้ว่ะทุกคน เดี๋ยวรอดูไม่ต้องรอถึงทุ่มหนึ่งละ
ต้องโอนให้เขาก่อนไหมพี่นุ้ย
แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเรามา
แป๊บนึง
unbox กัน
อ่า
คนละหกเนาะ
คนละหก
คนละหกบล็อกดวงใครดวงมันจ้า
secret อยู่กับฉันจ้า
วิแรงมากงั้นขอแลกเป็นกระป๋องได้ไหม
ถ้าได้ secret อะนะโอเคอยู่
ไหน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 ขอดูไอ้นี่หน่อย ขอดูขอดู นี่
Secret คือตัวไหนอะ
Secret เป็นมาโยก
เนี่ยคือ นี่แก้มอยากได้ตัวนี้นี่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 มันคือตัวกระป๋องหรือว่าอะไร
ไม่อันนี้ก็ของฉันกระป๋อง
หรอ
อยากได้โคมไฟอ่ะ
อันนี้ก็ของฉัน
อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้ก็ของฉัน
อ่านั้นก็ไม่ได้ละ
괜찮아 괜찮아 땡냉냉냉냉.
คือบรรยากาศที่เราฝากพี่เขา
คือพรุ่งนี้ไม่ต้องมาละ เพราะนั่งบอกเหลือตัวเดียวแล้วอะ
หิ้วนะคะ ความหวังอยู่ที่พี่แล้วนะคะ เราต้องเอาตัวดีมาให้ได้ นี่เขาได้แล้วนะคะ เหลือแค่แก้ว
แต่ใจจะมาซื้อพันเปอร์เซ็นต์ไง
ก็คือไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ใจเราก็จะมาซื้อพันเปอร์เซ็นต์สรุป
เพราะว่าอันนี้พี่นุ้ยพีมาแล้วไงสองตัว
อืม แต่ของเราก็คือไม่เป็นไรหรอกเนาะ อย่างน้อยก็ไม่มา มาไม่เสียเที่ยวไงทุกคน นี่
สวยเหมือนกัน
สวยเหมือนกัน เห็นปะ แกดูคนดิ เอาไงอะ
A few moments later.
และในที่สุดน้องก็มาอยู่กับเรา คือวันนี้ผลประกอบการได้อันเนี้ยหนึ่งป๊อปเต็มๆนะคะ แล้วก็น้องมอลลี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เดี๋ยวมา unbox กันดีกว่าเนาะ สรุปก่อนว่าสุดท้ายก็ได้มา เพราะว่าตอนแรกคือไม่ได้แล้วทำใจแล้วว่าวันนี้จะไม่มีคลิปนี้ แต่สุดท้ายก็ได้มา เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะดูนะคะ แก้มจะทำการ unbox ไอ้กล่อง ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ลาบูบู ตัวกล่องดำนี้นะคะ ไปติดตามได้ที่คลิป unbox เดี๋ยวแก้มจะทำแยกเอาไว้นะคะ เจอกันค่ะ